มาดูการ ตั้งค่าจอยเกมในเกม Call of Duty นะครับ ดูที่การตั้งค่าตัวนี้ครับ เอามาที่การอุปกรณ์ควบคุมเห็นไหมครับ มันจะมีรูปจอยขึ้นมาเลย เนี่ยมันจะมีบอกว่าโหมดเนี้ย ปุ่มเนี้ยใช้อะไรบ้าง กดอะไรบ้าง มันจะมีให้ดูครับ แล้วก็ดูกันเอาเอง ว่าปุ่มนี้กดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคำสั่งเป็นยังไงนะครับ การตั้งค่าตัวนี้ก็จะมี นี่การตั้งค่าเริ่มต้นของมันครับ ก็จะมีให้เราติ๊กสลับกันไปสลับกันมาเลือกเอา ตัวนี้จะเป็นโหมดปรับแต่งกระจายโหมดครับ โหมด Multiplayer โหมด Battle Royale โหมด Zombie อันนี้จะเป็นปรับความไว ใครอยากได้ไวเร็วก็ เร็วสุด แบบนี้ แบบปานกลาง อันนี้ผมปรับเป็นปานกลางเอาไว้ ก็ลองปรับแต่งเอา ก็จะมีให้ปรับ ใครอยากช้าก็ อันนี้ก็จะเล็งช้าหน่อยเคลื่อนไหวช้า ที่แบบอยู่ในโหมดปานกลาง มาลองเล่นกันดูครับ ขยับได้แล้ว อยู่ตรงไหนกันวะอยู่ตรงไหนกันวะ เดียวกัน โดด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  โอ้ย ก็ให้ดูคร่าวๆครับว่ามันเล่นได้แบบนี้ ก็อย่างที่บอกว่าเกมแบบนี้มัน ถ้าเราใช้จอยมันเล่นยากกว่า มันไม่เหมือนพวก ในเครื่อง Play เครื่อง Xbox ที่มันจะล็อกหัวให้เลย อันนี้ว่าเล่นขำๆสนุกๆถ้าเกิดเล่นจริงจังคงจะไม่เหมาะกับจอยพวกนี้